พรผู้สร้างสวัสดีค่ะ ทุกคนรู้ไหมคะ ว่าการทำการเกษตรแบบอินทรีย์ไร้สาร จะต้องทุ่มเทดูแลด้วยหัวใจที่อ่อนโยนและใส่ใจกับทุกรายละเอียด เริ่มตั้งแต่การเตรียมดินอย่างพิถีพิถัน หมักปุ๋ย หมักน้ำหมักชีวภาพ คอยดูแลใส่ใจในช่วงวัยต่างๆของพืชผัก เพื่อให้พืชผักและผลไม้ต่างๆนี้เติบโตอย่างช้าๆตามจังหวะของธรรมชาติ ซึมซับพลังงานจากดิน น้ำ ลม และแสงแดด จนกลายเป็นอาหารที่เต็มไปด้วยพลังชีวิต ความรัก และความตั้งใจของผู้ปลูก และนี่ก็คือการดูแลพืชผักผลไม้ภายในสวนของบ้านพรผู้สร้างค่ะ วันนี้เราจะชวนทุกๆคนมาเก็บแมลงที่ต้นไม้ของบ้านพรผู้สร้างกันนะคะ เพราะช่วงนี้เราเห็นใบไม้ที่บ้านพรผู้สร้างมีลักษณะเป็นรูแหว่งเหมือนโดนแมลงแทะ ตอนกลางคืนพวกเราก็เลยช่วยกันนำไฟฉายไปส่องแมลงและจับใส่ขวดกันค่ะ แมลงที่พบในวันนี้ก็มีหลายชนิดเลยนะคะ แต่ที่เห็นจะเป็นส่วนใหญ่ก็คือแมงจีนูนค่ะ แมงจีนูนเป็นแมลงปีกแข็งที่มักจะปรากฏตัวในช่วงฤดูฝนหรือหลังฝนตก โดยเฉพาะบริเวณที่มีแสงไฟในตอนกลางคืน ตัวเต็มวัยของแมงจีนูนจะออกหากินในช่วงตอนกลางคืน และมักจะกัดกินใบอ่อน ดอก หรือแม้แต่ยอดอ่อนของพืชผักและต้นไม้ ทำให้ต้นไม้เสียหาย ใบพรุน และการเจริญเติบโตชะงักค่ะ แม้ว่าแมลงเหล่านี้จะตัวเล็ก แต่ถ้ามาเป็นฝูงก็สามารถทำลายพืชผักและผลผลิตต่างๆได้อย่างรุนแรง และพืชที่มักจะถูกทำลายในสวนบ้านพรผู้สร้าง ก็คือฝรั่ง มะม่วง ถั่วฝักยาว และที่หนักที่สุดก็คือต้นสะเดาค่ะ ที่บ้านพรผู้สร้างเราเลือกใช้วิธีที่จะจับแมงจีนูนแต่ละตัวเข้ามาใส่ไว้ในขวด ซึ่งเป็นวิธีที่ง่ายมากๆเลยนะคะ แมงจีนูนจะชอบแสงไฟค่ะ เวลาเราฉายไฟไปแมงจีนูนก็จะบินมาหานะคะ แม้วิธีการนี้จะต้องใช้คนเป็นจำนวนมาก แต่ก็ไม่เป็นปัญหาสำหรับบ้านพรผู้สร้าง เพราะว่าพวกเราอยู่กันเป็นครอบครัวใหญ่ค่ะ พวกเราทั้งเด็กๆ วัยรุ่น และเหล่าผู้ใหญ่บ้านพรผู้สร้าง ก็จะออกมาช่วยกันเก็บแมงจีนูนในช่วงเวลาหัวค่ำนะคะ เป็นภาพบรรยากาศที่คลึกครื้นสนุกสนานมากๆเลยล่ะค่ะ ปีนี้แมงจีนูนเยอะมากๆเลยนะคะ เก็บกันได้เป็นขวดๆเลยล่ะค่ะ ที่ซุ้มองุ่นของบ้านพรผู้สร้าง ก็ถูกแมงจีนูนทำลายด้วยนะคะ ดูใบองุ่นแต่ละใบสิคะ เป็นรูพรุนไปหมดเลยค่ะ และอย่างที่เคยบอกนะคะ ว่าพืชที่โดนหนักที่สุดของบ้านพรผู้สร้างก็คือต้นสะเดาค่ะ มีแทบทุกใบ ใบละไม่ต่ำจากสองตัวเลยนะคะ บางครั้งถ้าอยู่สูงมากๆ เราก็จะเขย่า หลังจากเขย่า แมลงก็จะบินออกมา แมลงส่วนใหญ่จะตกลงบนพื้น บางครั้งก็ไปเกาะตามเสื้อผ้า พวกเราช่วยกันเก็บอย่างสนุกสนานเลยล่ะค่ะ กิจกรรมสนุกๆแบบนี้ นอกจากพวกเราบ้านพรผู้สร้างแล้ว วันนี้ก็ยังมีแขกที่มาพักกับบ้านพรผู้สร้าง เข้ามาร่วมสนุกกับพวกเราด้วยล่ะค่ะ สุดท้ายนี้ก็อยากจะขอให้ทุกๆท่านได้เห็นคุณค่าของผักผลไม้ที่ปลูกด้วยหัวใจ ไม่ใช่แค่ปลอดสาร แต่คือผลผลิตจากความรัก ความอดทน ความตั้งใจ เกษตรอินทรีย์คือการประคบประหงมพืชผักราวกับเลี้ยงดูอีกหนึ่งชีวิต เราเลือกปลูกไม่ใช่แค่เพื่อให้โตไว แต่เพื่อให้โตด้วยความสุข ไม่เร่ง ไม่รบกวน แต่ร่วมมือกันกับธรรมชาติ ให้ทุกใบ ทุกผล ทุกราก เต็มไปด้วยคุณค่าที่มากกว่าแค่อาหาร มันคือความอบอุ่นใจของคนปลูก และคือความปลอดภัยของคนกินค่ะ และสำหรับใครที่ต้องการอาหารปลอดภัยที่ถูกใส่ใจมาทุกกระบวนการแบบนี้ ก็สามารถมาเลือกซื้อเลือกทานกันได้ที่ตลาดธรรมชาติบ้านพรผู้สร้างนะคะ ตลาดธรรมชาติของบ้านพรผู้สร้าง เปิดให้บริการตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง หกโมงเย็นในทุกๆวันเสาร์ วันอาทิตย์ และวันหยุดนักขัตฤกษ์ค่ะ อาหารสดๆไร้สารจากสวน จะส่งตรงถึงทุกจาน ทุกแก้ว ภายในตลาดธรรมชาติบ้านพรผู้สร้างเลยนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปพร้อมกับบรรยากาศ การเก็บแมลงของบ้านพรผู้สร้างนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ได้ในคลิปวิดีโอดีๆ คลิปวิดีโอหน้า สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาทุกๆท่านไปก่อน แล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย